นะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องโดนงูเห่ากัด1 ชั่วโมงไปโรงพยาบาลทันนะคะแต่ถ้าจงอางอยู่ที่15 นาทีนะคะ15 นาทีงูเห่าจะแผ่แค่อุ้งมือเราสูงแค่คืบแค่ศอกแต่ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ออกไปด้านนอกบางคนเห็นแล้วอุ้ยขี้เดียจนะถ้าพ่อแม่พี่น้องโดนงูเห่ากัด1 ชั่วโมงไปโรงพยาบาลทันนะคะแต่ถ้าจงอางอยู่ที่15 นาทีนะคะ15 นาทีงูเห่าจะแผ่แค่อุ้งมือเราสูงแค่คืบแค่ศอกแต่ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ออกไปด้านนอกบางคนเห็นแล้วอุ้ยขี้เดียจนะถ้าน้ำหนักตัวนี้10 โลคุณเป็น40กินอะไรที่ใหญ่ได้หมาแมวกินได้นะคะแต่ทีนี้นะคะพี่น้องเห็นแบบนี้พี่น้องดูงูเห่าน่ากลัวแต่เวลาจับคุณรู้ไหมงูเห่าจับง่ายกว่าเหลือมหลามจับยากกว่านะคะเพราะเหลือมหลามพุ่งเข้าใส่อีกคนนึงกดอีกคนนึงเข้าไปจับนะคะอย่าจับคนเดียวนะเดี๋ยวเอาไม่อยู่อีกคนนึงกดอีกคนนึงเข้าไปจับไหนคุณมาจับโชว์พี่น้องชมหน่อยและเวลาจับเหลือมหลามได้ห้ามที่สุดคือการนำมาพาดคออย่าพาดคอนะคะถ้าพาดคอแบบนี้หลุดมือแล้วไวงูเห่านะคะถ้าสูงเต็มที่1 ศอกเราเขาจะฉกห่างตัวแค่ศอกเวลาคุณเจองูเห่าเข้าบ้านคุณอยู่ศอกกว่าเจองูเห่าหาผ้าหนึ่งผืนนะคะตบที่หางพอตบหางปุ๊บเขาก็แผ่คุณเอาผ้ารอบนะคะถ้าเขาหนึ่งศอกก็ฉกอยู่แค่ประมาณนี้จะไม่ฉกไกลถ้าสูง1
สูงหมอบนะ
คืบฉกห่างตัวแค่คืบล่อซ้ายขวาซ้ายขวาพองูเห่าอันตรายทีนี้คุณเอาผ้าคลุมหัวได้เลยค่ะนะคะเวลาคลุมหัวคลุมหัวงูอย่าคลุมหัวเรานะคะหัวเราตายหานะคะพี่น้องฟังให้ดีคลุมหัวงูแล้วจับหางใส่กระสอบไม่มีผ้าให้เราถอดเสื้อไม่มีเสื้อถอดกางเกงค่ะแต่นี่ก่อนถอดกางเกงผู้ชายต้องนุ่งเกงในนะคะไม่นุ่งอย่าถอดเดี๋ยวนั่งยองๆร้อยเห่าไก่เหี่ยวฟัดกันยุ่งเลยค่ะเดี๋ยวจับผิดจับถูกนะคะการจับงูเห่าง่ายนะคะไม่เหมือนจับเหลือมหลามยากกว่าเหลือมหลามจะพุ่งไกลนะคะเหลือมหลามเนี่ยจะพุ่งเหมือนจงอางค่ะเดี๋ยวเราให้ดูจงอางยาว4 เมตรพยางตัวนี้นะคะว่ายาวและตัวนี้ยาวกว่านะคะเพราะนั้นงูเห่าจะสูงเต็มที่แค่นี้ทีนี้พอก็แผ่นิ่งเอาผ้าคลุมไปที่หัวพอก็ไม่เห็นเรานะคะคุณก็จับหางยกขึ้นนะคะแล้วก็ใส่กระสอบได้เลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคุณนำมาขายอย่าไปฆ่าอย่าไปกินค่ะต่อไปสูญพันธุ์หาชมยากนะคะไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวพอถึงเชือกเดี๋ยวถอยมาไม่ต้องกลัวไม่เชื่อเดี๋ยวเราปล่อยให้ดูค่ะนะคะถ้าปล่อยไปแล้วถึงเชือกถอยกลับแต่ยังไม่ทันถึงเชือกพี่น้องจะหนีก่อนนะคะตรงนี้นะคะแต่ถ้างูหลุดมือเราถึงเชือกถอยกลับมาแต่ถ้าไม่ถอยนะคะวิ่งสิคะพี่น้องตูดใครตูดมันนะคะ <laughs> ไม่ต้องห่วงตัวเรา
พิษไม่หมด
กัดคนตายวันหนึ่ง100 คนพิษไม่หมดพิษอยู่ในตัวเขาตลอดจำไว้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเห็นเราเล่นได้ให้มันรีบพิษแล้วเย็บปากเปล่าค่ะเล่นสดกัดจริงตายจริงค่ะนะคะเพราะนั้นถ้างูเห่าเราแผ่นะคะเนี่ยเขาจะแผ่แค่อุ้งมือเราและสูงแค่คืบเต็มที่แค่ศอกเราเห็นนะเขาหันมาเราเห็นนะนี่ตัวนี้นะคะจะอ้วนหน่อยเพราะว่าตัวนี้กินกบครั้งหนึ่งประมาณ3 ตัวซื้อกบแล้วโยนให้กินนะคะแต่ถ้างูจงอางจะกินงูด้วยกันจงอางจะกินงูสิงนะคะเหลือมหลามแล้วป้อนด้วยไก่อ่ะคราวนี้นะคะเรามาดูตัวนี้ดีกว่า แต่ตัวนี้นะคะพี่น้องถ่ายละครแล้วก็ตรงนี้นะคะตัวนี้เขาจะไม่มีสอนนะคะถ้างูเห่านะคะสอนขาดที่เขาไม่เล่นเขาถือว่าเป็นงูเจ้าที่นะคะแล้วเวลาเจองูนะคะเวลาตีงูต้องตีให้ตายนะถ้างูเข้าบ้านอย่าตีนะคะหลังหักแล้วปล่อยวันในวันหนึ่งจะย้อนกลับไปกัดคุณนะคะเพราะงูมีพิษนี่จะอาฆาตโดยเฉพาะงูเห่าและจงอางเขาจะอาฆาตคุณนะคะมาเดี๋ยวเราโชว์ให้ชมนะคะเดี๋ยวค่อยๆดูนะคะอย่าเพิ่งรีบนะเพราะว่าการเล่นงูเราปล่อยแต่มีพิษมันจะอันตรายสุดนะคะต้องค่อยๆเล่นเราก็เล่นมาเป็น10 ปีแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเราดูจงอางตัวนี้ดีกว่านะคะมาคุณนะคะเดี๋ยวคุณดึงพยางขึ้นภาคใต้เขาเรียกงูมีขนตามตัวจะมีขนเส้นเล็กขึ้นมาแต่ถ้าคนอีสานบ้านเราเขาเรียกงูหนังบักมี่หนังคล้ายๆขนุนค่ะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะคะเวลาตายตัวนี้ภาคใต้เขาตัดหัวตัดหางผ่าท้องนำไส้ออกเอาหนังนี่ตากแดดพอแห้งไม่ได้กินหนังเขาสามารถถูในกระดาษทรายได้เบอร์หนึ่งเลยค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็ออกลูกทางก้นปีหนึ่งจับประมาณ 5-6 ตัวเด็กหรือคนโตแล้วแต่ถ้าลงไปเล่นน้ำลึกๆขาไปแตะโดนตัวงูตัวนี้เขาจะพันขาดึงลงน้ำเสียวจิตเลยเวลาเขารัดขาใครมันจะเหมือนเป็นตะคริวมันจะชานะคะแล้วจมน้ำเสียชีวิตส่วนหัวนี่ห้ามสัมผัสมีกระแสไฟประมาณ 12 โวลต์พอโดนปุ๊บมันช็อตถึงตูดเลยค่ะห้ามสัมผัสส่วนหัวนอนนิ่งเมื่ออยู่บนบกอยู่ในน้ำจะไวมากปลาไหลตัวเล็กคุณว่าเล็กแล้วไวไอ้นี่อยู่ในน้ำไวกว่าค่ะเพราะนั้นนะคะจับได้หมดแต่ที่เห็นยังเล็กนะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้จะไม่ชมตัวใหญ่มาเลยเลยถ้ายางรถกระบะแต่ต้องใส่น้ำด้วยยกไม่ไหวเนี่ยโดนได้หมดร่างกายจับตัวจับตัวได้หมดเห็นนะนอนนิ่งเหมือนงูตายแต่เขาไม่ตายอย่าโดนหัวสัมผัสไม่ได้ 12 โวลต์กระแสไฟเนี่ยจับตัวจับตัวจับคอได้นะจับตัวจับคอจับอันไหนนะโดนหัวไม่ได้ส่วนหัวไปสู่รักกำไวเพราะต้องไปอ่านดูใน YouTube นะคะเป็น1 ใน 8ของโลกแต่ไม่มีพิษกัดไม่ตายงั้นเดี๋ยวเราขอปล่อยจงอางตัวนี้โชว์แล้วนะคะหัวจะแตกแม่เบี้ยจะบานใหญ่ฝ่ามือเรานะคะหัวแตกมารุ่นไม่หนาดวงตาจะโตเท่าใบข้าวโพดจงอางจะปากกว้างถึงใบหูและพิษจงอางจะอยู่ระดับประมาณ15 นาทีเท่านั้นถ้าใครโดนกัดตอนนี้กับพนักงานเราต้องตัดนิ้วทิ้งไปแล้วนะคะ1 นิ้วเนื่องจากตอนให้อาหารนะคะว่าเวลากัดพี่น้องเขาบิดตัวด้วยนะคะก็เปิดปากไม่ได้ต้องสไลด์สอดปากแล้วงัดพองัดปากจงอางได้ตัดนิ้วแช่แข็งส่งโรงพยาบาลไปถึงต่อไม่ได้นิ้วเน่าค่ะต้องเสียไปเลย1 นิ้วพนักงานคนนั้นไม่กล้านะคะจับจงอางตัวนี้ต่อไปเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูทั้งตัวแล้วกันนะคะมาเดี๋ยวเราปล่อยเองแต่ในวันนี้นะคะถ้าคุณดูเราคุณไม่จะร้อนจากไปหลวงพ่อเราอายุนะคะ110 ปีชื่อหลวงพ่อเสือนะคะท่านก็เลยฝากมาบอกนะคะดวงทุกคน คุณเชื่อคุณทำคุณไม่เชื่อคุณไม่ต้องทำดูความยาวของเขาก่อนนะคะนี่คือจงอางนะคะแล้วเดี๋ยวดูแม่เบี้ยเขาแล้วเดี๋ยวดูความสูงของตัวนี้นะคะถ้ารอบข้างตัวจะสีทองทั้งตัวนะคะวันนี้ทุกคนดูเรานะคะหลวงพ่อเสือเรามาใช้เสียงประธานหลวงพ่อเสือเราอยู่สระบุรีชื่อเต็มๆหลวงพ่อจรัญอธิปิญโยนะคะวันนี้ท่านปลุกเสกวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเราขอฝากให้รุ่นนี้เป็นรุ่นหนุนดวงแต่ถ้าการให้วันนี้เราขอทุกคนทุกท่านเมื่อรับไปแล้วขอให้เชื่อและศรัทธาและขอนำไปเลี่ยมห้อยคอ เพราะปีนี้ใครดวงตกปีม้าสามสอบปีชงให้เลี่ยมห้อยคอไว้อย่าไปเก็บกราบไหว้รุ่นนี้คือรุ่นหนุนดวงและปลุกเสกโดยการใช้ว่านทั้งหมด108ชนิดค่ะเนี่ยค่ะรุ่นนี้ค่ะที่ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่บ้านบึงชลบุรีโดนฟ้าผ่าไม่ตายนะคะพี่ชายนักมวยตะวันฉายโดนยิงไม่ตายแต่ในวันนี้ดียังไงตรงนี้อย่าพ่องเดินหนีเราฟังให้ดีนะใครที่ดูเราทั้งหมดใครที่เป็นคนโกงูหนึ่งในนี้มีว่านพญาไร้งูหน้ากล่องจะมีบอกเราว่าเนื้อว่านรุ่นนี้คือรุ่นหนุนดวงนะคะด้านหลังพิมพ์เดียวคือพิมพ์เตารีดรุ่นนี้นะคะพี่น้องจำให้ดีนะใครที่ดูเราทั้งหมดนะตัวนี้เป็นคนโกงูงูเข้าบ้านแล้ววิ่งหนีตูดไม่ห่วงหรือพ่อแม่ทำนาทำไร่ให้ห้อยคอติดเนื้อติดตัวไว้รุ่นนี้นะคะให้คุณอยู่งูใกล้งูที่สุดเดี๋ยวงูหมอบเรื่องหนีคนเองแต่คุณเหยียบงูให้หลังหักงูไม่เปิดปากกัดค่ะจำไว้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหลวงพ่อระดังการจับงูนะปลุกเสกชิ้นสุดท้ายหลวงพ่อทวดรุ่นนี้มาใช้ว่านพญาริงูปลุกเสกด้วยเนี่ยถ้าคุณยืนเหยียบหางปุ๊บเขาฉกคุณกัดคุณทันทีแต่รุ่นนี้มีว่านพญาริงูค่ะอยู่ในตัวใครงูไม่สู้งูจะไม่กัดเห็นนะบางคนบอกเฮ้ยนะคะจริงหรือเปล่าจริงหลวงพ่อไม่ให้ลองนะหลวงพ่อบอกถ้าเวลาไปให้ไปพูดให้เขาเชื่อด้วยความศรัทธาไม่ต้องลองถ้าลองแล้วคุณเชื่อแสดงคนนั้นอยากได้ของดีไม่ได้ศรัทธาวัตถุมงคลหลวงพ่อบอกต่อให้คุณเจอพระร่วงตรงหน้าราคาเป็นล้านคุณไม่เชื่อคุณก็ไม่เก็บแต่ถ้าคุณเชื่อต่อให้เขาข้ามไปแล้วคุณก็เก็บห้อยคอวันใดรถชนต้นคนอื่นตายแต่คุณรอดนั่นคือความศรัทธาจำไว้นะคะวัตถุมงคลยึดเหนี่ยวทางจิตใจแต่ถ้าคุณเชื่อและศรัทธาคุณเป็นคนดีวันใดวันหนึ่งอะไรเกิดขึ้นคุณแคล้วคลาดปลอดภัยคุณจะรู้ตัวคุณวันนี้เราอยากให้คุณรู้ค่ะจากเรากลัวงูเราเล่นได้เพราะหลวงพ่อจากเราไม่เชื่อเรื่องพระไม่เคยศรัทธาเราต้องมานั่งศรัทธารับพูดให้พี่น้องกลับมาด่าเราดูถูกเราเห็นนะมันย้อนกันวันนี้เราขอให้ตรงนี้คุณกับเราเจอกันนะคะถือดวงกัลยาณมิตรการให้เราขอให้คนเชื่อรับและขอเลี่ยมห้อยคอท่านรุ่นแรกที่เราห้อยนะคะหลวงพ่อเสือปลุกเสกตะกรุดรุ่นแรกแล้วก็มารุ่นนี้นะคะเป็นเนื้อว่าน5 นาทีเนี่ยแหละพี่น้องจงอางตัวนี้นะถ้าเราข้ามตัวเหลืองทองค่ะดูยาวยาวไอ้นี้เห็นว่ายาวตัวนี้ยังไม่ยาวเดี๋ยวดูยาวกว่านี้ค่ะไอ้ชัวเดี๋ยวดูความยาวกว่านี้ไม่ต้องกลัวค่ะขอยืนตรงเส้นเชือกนะงูเราจะไม่ออกมาด้านนอกยืนดูได้ตามสบายเลยนะคะ ค่อยๆตบรางให้แผ่แม่เบี้ยขึ้นมาโชว์พี่น้องชมหน่อยมาอยากดูเดินเข้ามาตรงนี้เลยค่ะใครจะดูจงอางนี่สิ่งนี้แล้วเดินเข้ามาเลยนะคะวันนี้ไม่ได้ดูจะเสียใจนะเนี่ยแหละเขาบอกว่าเห็นแล้วโชคดีค่ะมาเดินเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะยืนหลบในร่มนะคะยืนข้างบนนี้ได้เลยนะเชือกสีแดงๆเนี่ยยืนได้เลยค่ะนะคะตรงนี้ไอ้นิ่งๆนิ่งๆหน่อยสิจ๊ะมาเดี๋ยวไรพบกับหมองูใหญ่นะคะตรงนี้นิ่งๆหน่อยนะจ๊ะมาเดี๋ยวไรพบกับหมองูใหญ่นะคะปล่อยตัวนี้โชยชมเดี๋ยวเรามาดูมวยหนึ่งตัวที่เขาบอกมีหงอนบนหัวจริงหรือเปล่านะเป็นสายพันธุ์พญานาคเป็นเหมือนหงอนไก่ค่ะสีแดงๆได้มาจากจังหวัดหนองคายนะคะที่เขาบอกมีบั้งไฟพญานาค